ใส่เกลือดำลงไปนะ จริงผงเห็ดสามารถเอา สีมันอาจจะไม่ นี่จะชวนทุกคนมาทำราดหน้าสูตรแบบฤทธิ์เย็นกันนะคะ กินแล้วแบบเย็นสบายตัวไปดูกันนะคะ กระทะก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันเนี่ยใช้น้ำมันเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ ไม่ได้สกัดเย็นนะ น้ำมันมะพร้าวปกตินี่แหละ นี่ถือว่าใส่เยอะนะเนี่ย อันนี้คือกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียม ไฟเบาๆได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น สาคูออร์แกนิกนะ สาคูต้น เดี๋ยวเอาน้ำไปใส่นะคะ นี่คือแตงกวาค่ะเพื่อนๆ ใส่แตงกวาที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะ เอาลงไปผัดเนาะ แล้วก็เห็ดค่ะ อันนี้ก็เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ เป็นเห็ด เข็มทอง ใส่เห็ดลงไป จากนั้นก็ไอ้ตัวนี้นะคะ จริงๆเราสามารถปั่นได้นะ หรือถ้าเราไม่ปั่น เดี๋ยวเขาก็จะละลายเองค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คน ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเติมน้ำเปล่า เติมน้ำเปล่านะ ก็คน อันนี้คือราดหน้านะคะ ผักรวมนะคะ ใส่น้ำ ถ้าเราใส่สาคูเยอะมันก็จะเหนียวเนาะ แล้วก็ ใส่ผักกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบเขียว แต่กระเจี๊ยบเขียวเดี๋ยวนี้จะใส่ทีหลัง นี่ผักกวางตุ้ง ใส่ผักกวางตุ้งไปก่อน จากนั้นเดี๋ยวนี้จะปรุงรสด้วย เกลือดำนะคะ ใส่ไอ้นี่เยอะไปนิดนึง ใส่สาคูเม็ดเยอะไปมันก็จะเหนียวแบบนี้ค่ะ ก็เติมน้ำไปได้อีกนะคะ อันนี้เราเน้นทานผักเยอะๆ นี่นะคะ แล้วก็ นี่ใช้แตงกวา2ลูกเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะกินแตงกวาให้ได้เยอะๆ อันนี้มันเป็นราดหน้าแบบสูตรเย็นนิดนึงนะ ใช้แต่ผักแนวฤทธิ์เย็นนะคะ สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเอง อยากได้ผักฤทธิ์เย็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เนใส่เกลือดำลงไปนะ แล้วก็อันนี้เป็นผงเห็ดนะคะ จริงผงเห็ดสามารถเอามาโรยข้างนอกได้นะ ผงหอมร้อนอาจจะใส่แค่นิดเดียวเพราะหอมร้อนเขาจะแนวร้อนเนาะ แต่ผงเห็ดเขาจะไม่ร้อนเยอะ เรียบร้อยแล้ว กระเจี๊ยบเขียวใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะตักแล้วเราก็จะมาปรุงข้างนอกกันนะคะ สีมันอาจจะไม่ได้มีสีอื่นนะเน้นสีเขียวเป็นหลัก นี่เดี๋ยวเราไปทานราดหน้ากันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองมาชิมรสชาติกันนะคะ มันจะหอมกระเทียมเจียว แต่ถ้าใครจะเจียวกระเทียมใส่ไปได้อีกก็ดีนะคะ จะได้หอมๆเนาะ ลองชิมรสชาติก่อน ถ้าอยากจะปรุงรสใส่มะนาวลงไปนะคะ เราก็จะได้กินวิตามินซีด้วยเนาะ มะนาวค่ะ แล้วก็ถ้าอยากได้ความหวานอาจจะใส่อันนี้ก่อน อันนี้ผงเห็ดนะคะ ผงเห็ดเนี่ยก็จะเป็นฤทธิ์เย็นนะ พวกแนวเห็ดเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะได้ความ เปรี้ยวกับ อันนี้ใส่ดอกเกลือ อันนี้เป็นดอกเกลือนะคะ โรยดอกเกลือไป เพราะดอกเกลือเขาจะชูให้มันหวานขึ้นค่ะ ถ้าใครมีซอสที่ตัวเองหมักเองก็เอามาใส่ได้นะ แต่ถ้าไม่มีปกติเนี่ยจะหมักซอสไว้กินเอง แต่วันนี้ไม่ได้เอามาใส่นะคะ ลองชิมดูก่อน ถ้ารู้สึกว่าอยากได้ความหวานเพิ่ม ก็ ใส่ไซรัปลงไปนะคะ แทนความหวานแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่แบบพอดีพอดีนะคะ เนี่ยแทนความหวาน แล้วเราก็จะได้กินราดหน้าที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ พอดีเลยนะ 3 รส ก็ได้แล้วค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ กระเจี๊ยบก็ฤทธิ์เย็นนะคะ เห็ดเข็มทองก็ฤทธิ์เย็น แตงกวาก็ฤทธิ์เย็น คือแล้วทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมด ไม่มีเคมีเลยนะคะ เพื่อนๆก็ ลองเอาไปทำดูนะ สำหรับใครที่ อยากจะทานอาหารว่างเป็นราดหน้านี้ก็แนะนำให้เราเอาหลายๆผักเนาะ แต่อันนี้มันจะเป็นกลุ่มผักฤทธิ์เย็นนะคะ หรือว่าใครที่อยากมีแนวทางในการทำอาหาร นี่ก็มีหนังสือครัวไร้ผงชูรสเป็นไกด์ไลน์ให้นะ เพื่อนๆก็ดูแนวทางตรงนั้นเป็นหลักการของการปรุงอาหารให้ปลอดภัยนะคะ มีเมนูเกือบ 200 เมนู แล้วก็รวมถึงเมนูน้ำผักปั่นด้วย สำหรับในคลิปนี้ก็ขอทานราดหน้าก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนะ กินอาหารที่ดีกับเซลล์ที่ดีกับร่างกาย แล้วก็มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงทุกคนนะคะ